มูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม โดยอาจารย์วิชัย ชูชัยเจริญ ซินแสจู ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน ร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี 2566 ณ อุทยานวิหารเซียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา 14 ถึง 24 ตุลาคม 2566 บำเพ็ญมหากุศล เสริมสิริมงคลชีวิต น้อมสักการะบูชา ปูชนียวัตถุสถานมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ในทางพระพุทธศาสนา ทั้งเถรวาทและมหายาน กราบไหว้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของลัทธิเต๋าทั้งสามนิกาย เม้ง เต็ก พง สามสายทานศรัทธา รวมใจเป็นหนึ่งเดียวในโลก และองค์เทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย เพื่อขอพร เสริมสิริมงคลชีวิต ความโชคดี มีสุขตลอดไป ณ อุทยานวิหารเซียนปากช่อง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ทางด้านวัฒนธรรม ศาสนา และธรรมชาติ จังหวัดนครราชสีมา
พระเจ้าเทพลัทธิเต๋าทั้งสามนิกาย จะชูกราบไหว้ เม็งพงเต็กกาลือซุนเอียงโจ้ซือ จิกงเทวา น้อมจิตบูชา ฮ่อเอียงฮุงเซียโจ้ และตั้งนะโมสักการะพระพุทธา กราบไหว้วันทาพระสารีริกธาตุ อรหันตธาตุพุทธศาสตร์มงคล